สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพามากินของอร่อยอีกแล้ว คืออาหารเวียดนามร้านลองดู ลองมากินดูเนี่ยเหรอ
อืม
ลองดูอาหารเวียดนาม
นี่จอดรถริมถนนแบบนี้นะไม่คิดจอดตรงนี้
เออจริงๆตะกี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ว่าง เอ้ยแต่มันไม่ว่างก็เลยไปจอดตรงนู้นแต่จริงๆเพิ่งว่าง ก็หาอันนี้ก็เรียกว่าซอยอะไรคะป้าป๊า ไม่รู้เลยอ่ะวิภาวดีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่ามันอยู่ซอยถัดจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษา
อยู่ใกล้ๆเออใช่ใกล้ๆหลักสี่อยู่บนวิภาวดี
เออ เออ อยู่บนวิภาวดีไม่
อยู่ในซอยบนถนนวิภาวดีอ่ะ
คือวันก่อนอะเพิ่งไปรีวิวร้านครัวเมืองเวซึ่งเป็นร้านอาหารเวียดนามใช่ไหมคราวนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออมันมีร้านเวียดนามที่เราเคยกินร้านแรกเลยคือร้านลองดูแต่ว่าลองดูที่เราไปกินเนี่ยมันจะเป็นอยู่ตรง ห้าแยกลาดพร้าวอะตรงใกล้ๆเซนต์จอห์นอะตรงนั้นก็คือแต่ว่าตอนหลังแม่มาทำงานแถวๆเนี้ยแล้วแต่ว่าตอนหลังนี่หมายถึงมันก็สิบกว่าปีแล้วนะถึงยี่สิบไหมยี่สิบไหม
สามสิบปีแล้ว
สามสิบเหรอทำงานแถวๆเนี้ยเราก็เลยเห็นว่าอ้าวมีร้านลองดูด้วยแต่ไม่รู้เขาเกี่ยวข้องอะไรกับร้านนั้นไหม
เหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
เออแต่รสชาติเหมือนกันแล้วก็แบบว่าเป็นอาหารเวียดนามเหมือนกันแล้วก็มีอาหารอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย
แล้วป้าว่าร้านนี้เขาเรียกอะไรมันสะอาดเรียบร้อยกว่านะร้านนู้นมันจะ
สะอาดเรียบร้อยกว่าร้านนู้นมันจะดูเลอะๆกว่าแต่ไม่รู้เขา
เออ
renovate แล้วเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ไปเป็นนานมากๆเป็นแบบเป็นสิบสิบปี
แต่ว่าร้านลองดูป้าจะบอกป้ากินมาสี่สิบปีแล้วนะ
ใช่ชอบกินแหนมเนืองเพราะว่าป้าป้าเป็นคนชักนำแม่เข้าสู่วงการกินอาหารเวียดนามบอกว่าเนี่ยมันมีอาหารเวียดนามที่มีผักเยอะๆจะมีอาหารเวียดนามก็จะมีแหนมเนืองใช่ไหมคะมีเล็กกลางใหญ่เราสั่งอันเล็กไป
กินแต่เด็กมัธยม
เนี่ยตั้งแต่ร้อยแปดสิบสองร้อยสามสิบสองร้อยเก้าสิบปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดมันก็ร้อยกว่านะไม่แพงเห็นปะสลัดเวียดนามกุ้งพันอ้อยชิ้นละสี่สิบห้าบั่นหอยหมูย่างบั่นหอยหมูย่างนี่มันจะเป็นเส้นหมี่หมูย่างอันนี้ก็สั่งไปร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็เวียดนามก็จะมีอีกเฝอก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเฝอเนื้อน่องลายมีเฝอเนื้อไก่เนื้อหมูยออะไรแล้วแต่ก๋วยจับยวนอันนี้แม่ชอบกินแปดสิบบาทขนมจีนหมูย่างอันนี้อันนี้สั่งไป
แล้วทำไมวันนี้ไม่สั่งอ่ะ
มันเยอะแล้วคิดว่าไม่ไหวไงเราสั่งหลายอย่างแล้วแล้วก็หมี่กะทิหนึ่งร้อยหมี่กะทิเป็นยังไงคะก็จะเป็นหมี่แล้วก็ราดกะทินั่นแหละ
เมื่อก่อนก็ชอบกินนะแต่มันน่าจะหวานหวานนะตอนนี้อาจจะไม่ชอบแล้ว
อืมเออยำปลายวนคืออะไรนี่ไม่เคยกินสองร้อยสี่สิบหมู
หมูห่อใบชะพูก็น่ากิน
เออใช่แต่ทำไมปาไม่สั่งหมูหอมใบชะพูแบบนี้
ก็มันเริ่มเยอะแล้วอืม
แล้วก็ต่อมาก็จะมีอีสานด้วยก็จะมีส้มตำนี่เราสั่งอันนี้ไปข้าวมันส้มตำหมูฝอย
ตอนแม่มกินเวียดนามไม่สั่งส้มตำอ่ะ
อยากเห็นรูปแล้วอยากกินข้าวมันอ่ะข้าวมันมันจะมาหุงกับกะทิอ่ะ
เหรอ
เออข้าวมันส้มตำแล้วก็จะมีเนี่ยตำไทยตำไข่เค็มก็ประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งแปดสิบแล้วแต่ตำโคราชตำแตงตำถั่วตำข้าวโพดอะไรเงี้ยแล้วแต่ อ่าแล้วก็จะมีไก่อ่าไก่ย่างหมูเนื้อแดดเดียวคอหมูย่างริบอายแหนมนู่นนี่ร้อยกว่าก่อนแม่ชอบกินไอ้นี่ละหมูยอร้านนี้อร่อยร้อยห้าสิบ
เออแล้วนี่
แหนมเนืองมาแล้ว อ่าแล้วก็อาหารจานเดี่ยวก็จะมีแบบเนี้ยเพราะว่าแถวๆเนี้ยมันมีออฟฟิศมันมีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอาหารจานเดี่ยวด้วยมีข้าวผัดปูก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับอะไรเงี้ยจานละประมาณร้อยกับข้าวก็มีเนี่ยผัดต่างๆมียำก็จานละร้อยกว่าบาทก็แหนมเนืองชุดเล็กจะมีหมูมาสองท่อนคือสองไม้อะมีกล้วยดิบกล้วยดิบที่นี่เขาปอกเปลือกให้ด้วยนะบางร้านจะไม่ปอกมีมะมะม่วงดิบมะม่วงเปรี้ยวนะแตงกวาแล้วก็กระเทียมพริกแล้วก็ใบมันไอเนี่ยแป้งอันนี้น้ำจิ้มหมูย่างหมูน่ากินมาก
โอ้ยดูหมูย่างสิเห็นป่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
เพราะขนมจีนหมูย่างเอ่อบางร้านเนี่ยหมูมันจะเป็นแบบเนื้อเนื้อแน่นๆนะ
เออ ในน้ำจิ้มนะคะก็จะใส่พริกมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีถั่วว้ายหล่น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 ขอโทษโทษ
พระทำเหรอ
เรา ถ้วยมันเล็กอ่ะ
ทำไมร้านนี้กล้วยปอกเปลือกเหรอจำไม่เห็นได้เหรอ
เออเราก็จำไม่ได้ เออ <laughs> ส่วนมากที่กินไอ้ร้านยียวนที่เธอกินประจำเขาก็ไม่ได้ปอกให้เนาะ
อืม
แล้วที่ไปกินคนมงเววันก่อนก็ไม่ได้ปอก นี้นะคะจะเป็นรสปากเฉพาะแม่กับป๊านะคะความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งแม่กับป๊าบางทีกินก็ยังรสแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยฉะนั้นบางคนกินอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกับเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะอันนี้แม่จะใส่ ทุกอย่างยกเว้นกระเทียมและพริกค่ะ แบบนี้ อืม อร่อยนะ จำไม่ได้ว่าอร่อยกว่าคนเมืองเลยไหมอ่ะ
แปลว่าร้านเนี้ยน้ำจิ้มมันอร่อยกว่าโกมังเว
อืม มันจิ้มอร่อยมันแบบ
เพราะว่าของโกมังเวอ่ะ
มันออกเปรี้ยว
รอป้ากินอ่ะป้าต้องเอาน้ำจิ้มเนี้ยผสมกับน้ำจิ้มแครอท
มันเค็มเหรอ
อืมเพราะมันไม่หวาน
อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
แล้วก็ตัวลูกชิ้นน่ะของโคมันเวมันจะมันเยอะที่วันนั้นป้ากินป้าแคะมันออกเต็มเลยแต่ร้านเนี้ยจะมันน้อยกว่า
อ๋อ อืมอืม ใช่ อร่อยเลยอร่อย
เป็นไง สิบไหม
ให้สิบนะมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยกิน
เออเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
กินมาตั้งแต่นานมาก มีผักมาแล้วนี่
อ๋อเดี๋ยวนี้หลายๆร้านก็จะใช้ผักกาดหอมจีนนะ
ซึ่ง เออเขาจะใช้เขาเรียกผักกาดหอมจีนเออ
ซึ่งจริงๆอะปาว่ากินง่ายกว่าผักกาดหอมไทยมันจะ
เพราะว่ามันไม่ขม
ไม่ขมเลย
ผักกาดหอมไทยอ่ะมันจะมีความขมปลายๆเนาะ ติดกัน ค่ะขอบคุณค่ะโอ้จานใหญ่พอสมควรมาอีกหนึ่งอย่างแล้ว เดี๋ยว ลูกชิ้นเขาใหญ่เหมือนกันเนาะต้องหั่นครึ่งเมื่อกี้เรากินไปว่าลูกชิ้นใหญ่ไป ป๊าป๊าใส่กระเทียมเข้าไปด้วยใช่ไหม
อืม
ที่ที่แม่ใส่ก็จะมีกล้วย แตงกวาแล้วก็ มะม่วง <laughs> มันชิ้นไม่ออก อร่อยนะ คือป๊าชอบกินมากไอ้แหนมเนืองเนี่ย หรือใครมีร้านไหนแนะนำบอกมานะจะตามไปกินเวียดนามใช่ไหมอุ้ยร่วง อืมขอบคุณค่ะ ชิ้นใหญ่มาก เป็นไงบ้างคะป๊ารสชาติยังคง เหมือนเดิมไหม
ลูกชิ้นอร่อย
น้ำจิ้ม
แป้ง อร่อย
แป้งเหนียวหนึบดิ
แป้งมันเหนียวหนึบมากอืมเหนียวหนึบกว่าร้านอื่น
ใช่เหนียวหนึบมาก
เอาแต่ในวันนี้กินรู้สึกว่าน้ำจิ้ม
เฉยๆ
มัน
คลุกไม่ดีหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เรากินมีมีหวานมีเปรี้ยวปนกันเรารู้แล้วแหละตอนหลังๆอ่ะเธอไปชอบไปติดติดกับรสชาติของร้านยียวน
เอาว่ายียวนอร่อยกว่า
เออเพราะว่าเธอกินยียวนบ่อยมากกินแต่ยียวนร้านเดียวเลยอ่ะ ตอนหลังอ่ะป้ากินแต่ยียวนร้านเดียวเพราะว่ามันใกล้บ้านสั่งง่ายใช่ป่ะเออแล้วทีเนี้ยอันเนี้ยน้ำจิ้มมันจะไม่เหมือนยียวน
อืม แปลว่าถ้าเปิดเฉพาะแหนมเนืองนะไปให้ยียวนอร่อยกว่าแต่อันนี้ก็เก้าจุดห้าก็ถือว่าอร่อย
เออยียวน จริงเหรอแม่ก็ให้สิบไปเลยนะเพราะว่าแม่ก็ว่าโอเคแบบชอบอ่ะ
อืม
อืมเออน้ำจิ้มไม่เหมือนยียวนยียวนมันจะออกหวานกว่านี้ใช่ป่ะ
อืม ยียวนอร่อยจนวันวันนี้อ่าแล้วแต่คนชอบ
อืม แล้วแต่คนชอบอืม อ่ะโหตอนนี้อาหารนะคะมาเต็มไปหมดเอาเราก็กินแต่แหนมเนืองอยู่เนี่ยเพราะว่ากำลัง enjoy อยู่
ไปไปทีละเมนู
<laughs> ไปทีละเมนูอ่ะ
ไม่ต้องรีบแคมุน
รีบใหญ่เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเมนูจัดไปเลยก็ได้นะ
โอ้อาหารมาเร็วมาก
เยอะมากอ่ะตอนนี้นะคะที่มีมาก็จะมีบั่นหอยหมูย่างแล้วก็ขนมจีนหมูย่างซึ่งมันจะเขาเรียกว่าองค์ประกอบมันคล้ายๆกันก็คือหมูย่างและเส้นแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเส้นหมี่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเส้นขนมจีนซึ่งเขาจะแบบราดไอ้น้ำแบบ เขาเรียกน้ำอะไรป้า
ก็ขนมจิ้มแครอทนี่แหละ
เออน้ำจิ้มแครอทอันนี้แหละราดลงไปแล้วก็จะมีเส้นขนมจีนโอ้คล้ายกันแต่อันนี้คลุกมาให้
ราดไปเลย จริงๆ คล้ายคล้ายกันมากแต่ว่า ใช่คลุกมาให้
แล้วก็ใส่ถั่วลิสงมีหมูมีขนมจีนมีผักไอเนี่ยแหละผักกาดหอมซอย
ผักกาดหอม แต่ว่าลืมบอกว่าไม่ใส่ถั่วงอกอ่ะ
เอาลืมเดี๋ยวป้าเขียวเองแล้วกันนะ
อืม
แล้วก็ใส่แตงกวาหั่นฝอยด้วยแตงกวาเราคลุกเลยนะหรือยังไงอ๋อไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไปโดนไอ้นี่
อืม คลุกเลย
ถั่วงอกป้าเกลียดถั่วงอกดิบไง ป้าไม่ชอบกินถั่วงอกดิบมันจะ
มันเข้ากันกับเส้นขนมจีนอย่างเหลือเชื่อนะ
อร่อยมากอ่ะเออนี้กินเหมือนยำมันเหมือนยำมาให้อ่ะใช่ป่ะเรียกว่ายำนะ อร่อยมาก แต่ถ้าคนชอบหวานจะไม่ชอบเอ้ยไม่ชอบหวานนะจะไม่ชอบอ่ะ
อืม รสชาติที่คุ้นเคย
มันค่อนข้างหวาน แต่ว่าอร่อยเนาะ ให้สิบเต็มใช่ไหม
อืม
อืมอืม ป้าป้าลองเปิดใจกินถั่วงอกดิบนะคือกินถั่วงอกดิบแล้วมันหอมมากเลยเนาะ
ไม่เอา
ชอบ
วันนี้ปลาให้เต็มสิบเลย
อืม ใช่ใช่ให้เต็มสิบเขาใส่ใบนี้ด้วย อะไรนะ อ่าใบมิ้นท์อะ สะระแหน่แล้วก็ใบ
มีโหระพาด้วย
เออใบโหระพาใส่หลายใบให้มันหอมๆแบบ จริงๆที่ถูกควรจะคลุกนะแต่ว่า
คลุกได้เลยคลุกได้เลยเดี๋ยวปลาเกลี่ยถั่วงอกเอาเอง
เผอิญ ไม่เดี๋ยวถั่วงอกไงถั่วงอกมันดิบ คือต้องกินกับผักเยอะๆอร่อยมาก กินกับผักผัก เนาะให้สิบให้สิบอ่ะบรรยายสิบรรยาย
คือ อืมปลาให้สิบเต็มคือหมูย่างแต่มันติดมันนะต้องบอกก่อนหมูย่างมันติดมัน
อืม ได้
บางคนอาจจะไม่ชอบ อืมแล้วก็แต่มันหมักหอมอร่อยหมูย่างนะ
อืม
แล้วก็กินแล้วมัน fresh สดชื่นน่ะมันเย็นเย็นขนมจีนน้ำจิ้มเย็นเย็นผักเย็นเย็น
ใช่ เย็นๆน้ำผักเยอะๆผักมีผักกาดหอมอย่างที่บอกโหระพามีผักไอ้นี่ด้วยนะผักชีใบเลื่อยอ่ะผักชีลาวอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีใบสะระแหน่มีถั่วงอกดิบอะไรเงี้ย
ใช่พอมันคลุกกันมันเลยมีความหอมของ
ปนๆกันมาแล้วมันจะหอม
ผักต่างๆแต่ถั่วงอกไม่ลวกเลยใช่ไหม
เส้น ไม่ดิบเลยดิบแบบดิบเลย ผักผักไม่มีสดเอ้ยไม่มีสุกเลยผักเป็นผักดิบล้วน ผักดิบหมดเลยอร่อยมาก ชอบกินถั่วงอกดิบ <laughs> แต่ปลาไม่ได้กินเลย อืม อ่ะ กินให้ดูอีกคำหนึ่งนะคะคือหมูอ่ะมันมันมีความมันๆแต่ว่ามันอร่อยนะไม่ได้มันมากเลย
อืม
พอมันแล้วมันจะนุ่มใช่ป่ะ
อืม
คำใหญ่มากเลย อืมแล้วพอกินโดนใบหมี่อ่ะมันจะแบบหอม
อืมนี่คิดว่า fresh fresh นะ
อืม
อ่ะมาเมนูนี้ก่อนแม่คล้ายๆกัน
คล้ายๆแต่ว่าเป็นเส้นหมี่แล้วก็ต้องเอามาราดเอาเอง เอามาหนึ่งลูกเลยนะ
เมื่อก่อนเราป้ากินร้านเนี้ยป้าต้องสั่งเส้นหมี่เพิ่ม
ใช่
เพราะหมูเขาให้เยอะนะ
หมูให้เยอะ ขอเลือกเราก็จะเลือกอันที่มันไม่ค่อยมันนิดนึงนะคะ
แต่เส้นหมี่เขาอร่อยเขาจะโรยหอมเจียวมาแบบเนี้ย
อืมแม่ก็เขี่ยหอมเจียวออก <laughs> ขอโทษนะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มอันนี้ค่ะคือน้ำจิ้มร้านเวียดนามก็จะมีน้ำจิ้มแบบนี้แหละเป็นหลักใช่ป่ะ
อืม
น้ำจิ้มแครอท
น้ำจิ้มแบบครอบจักรวาล
มันก็เป็นแบบน้ำจิ้มหวานหวานก็เปรี้ยวหวานหวานแล้วก็มีแครอทกับไชเท้าขูดฝอย อย่างนี้ รสชาติเดียวกันเลย <laughs> เพราะน้ำจิ้มเหมือนกันแต่ว่า
ใช่รสชาติเดียวกัน อันไหนอร่อยกันล่ะ
ขนมจีนอร่อยกว่าเพราะว่ามันมีผักแบบคลุกอยู่ในนั้นมีถั่วงอกดิบมีอะไร
เหรอ
ผักองค์ประกอบมันทำให้อร่อยใช่อ่ะให้สิบไหมก็ให้สิบนะให้สิบหมดเลยสิบก็คืออร่อยถูกใจใช่ไหม อืม เราชอบชอบอันนี้มากกว่า
แต่ว่าของร้านเส้นหมี่หมูย่างของร้านนี่จะอร่อยกว่าไหม ของร้านเลยนะมาเรียป้าชอบมาก
มาเรีย อืม หมูเขาดีมาก
อืมเดี๋ยวป้าเปรียบเทียบให้ ป้าให้เก้าจุดห้านี้
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนกินว่าอร่อยนะแต่หลังๆอะร้านมาเรียอร่อยกว่า
อืมไปเจออันที่อร่อยกว่าใช่ไหม
อืม อ่ะกุ้งพันอ้อยมา
กุ้งมันอ้อยอ่ะเมื่อก่อนมากินไม่ค่อย ไม่ค่อยสั่งเนาะแต่อันเนี้ยจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนี้ยมันคืออ้อย แล้วก็เอากุ้งเอากุ้งสับผสมหมูสับใช่ไหม
อืม
กุ้งผสมหมูสับแล้วก็เอามาพัน อ่ะเดี๋ยวจะหั่นให้ดูแบบนี้นะคะเนี่ยเขาพันแล้วก็
อืมแล้วอ้อยก็กินไปได้เลย
อยู่ในอ้อยแบบนี้ เออจริงเหรอเราไม่เคยกินนะ
พูดเล่น
หั่นให้ป๊าป๊า
แล้วกินกับเส้นหมี่เหมือนกัน
เออมีเส้นหมี่มาให้ หมี่ก็หมี่เดียวกันเนี่ยแหละ คือมากินเวียดนามก็ไม่ต้องสั่งข้าวเข้าอะไร เพราะมันจะมีเส้นแหนมมาให้อยู่แล้วฮะ ก็กินกับน้ำจิ้มอันนี้เหมือนเดิม ก็คือน้ำจิ้มแครอทเนี่ยนะคะ แต่เราไม่ค่อยปกติเราจะไม่ได้สั่งเพราะเราไม่ชอบกินกุ้งพันอ้อยนะ
อืมอร่อย
อืม แต่ว่า อร่อยแต่ว่า ที่เราไม่ชอบเพราะอะไรรู้ป่ะมันจะใส่แบบ พริกกระเทียมโขกอ่ะ
อืม
พริกไทยกระเทียมกระเทียมพริกไทย อืมใช่ไหม
ปลาว่าอร่อยเลยปลาให้สิบเลยเนี่ย
อืมกระเทียมพริกไทยอยู่ในในเนื้อกุ้ง
สามเกลอใช่ไหมมันหอมมากเลย
อืมเออสามเกลออ่ะมันหอมแต่แม่ไม่ชอบมันกระเทียมเยอะไง
หอมมากไม่ให้เท่าไหร่
ก็ให้ เก้าจุดห้า ละกันเพราะว่าเราไม่ชอบกระเทียมแบบกระเทียมมันเยอะไปหน่อย แต่ว่าก็หอมจริงอร่อย เออแต่เราจะเอาความไม่ชอบกระเทียมส่วนตัวมาตัดคะแนนเขาไม่ได้นะ จะให้เขาสิบก็ได้นะ
อืมปลาว่าอร่อยอ่ะ
อืม มีผักด้วย ผักเขากรอบมากนะ ผักไอ้ผักผักกาดหอมจีนเนี่ยมัน แบบ มันกรอบอร่อยอ่ะฮะ
กินง่าย
ไม่ขมอืมอันเนี้ยเห็นรูปแล้วอยากกินมาก คือ
ไม่ใช่เวียดนามเลยนะ
ไม่ใช่อันนี้อีสาน ก็ไม่ใช่อีสานเองอ่ะไม่รู้อ่ะอีสานอะส้มตำแต่ว่ามันมีหมูฝอยกับ กับอ่าข้าวมัน ชิมข้าวมันก่อนข้าวมันเนี่ยเราเคยกินตอนเป็นเด็ก เป็นเด็กเราอยู่ราชบุรีแล้วอาม่าอากงพามากินร้านอาหารชื่อว่าเสวยอ่ะ ที่ไทยไดมารูห้างไทยไดมารูรู้จักปะเป็นห้างที่มันอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์แต่ตอนนี้มันมันมันรื้อไปแล้วกลายเป็นบิ๊กซีอะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วก็เขามีเมนูอันเนี้ยข้าวมันส้มตำแล้วเรารู้จักจากที่นั่นแล้วแบบว่าเราชอบกินมาก ข้าวเนี่ยก็คือเขาเอาไปหุงกับกะทิ แล้วก็กินกับส้มตำอย่างเงี้ย นั้นนั้นมันกี่ปีแล้วอะสี่สิบปี อืม แบบนั้นแหละ ข้าวมันจะหอมหอมอะป๊าป๊าลองชิมนะ แต่ป๊าไม่ชอบเพราะว่าเอาข้าวซึ่งเป็นของคาวไปหุงกับกะทิซึ่งเป็นของหวานป๊าไม่กินอร่อยมาก
อืม จะเหมือนแม่เคยกินร้านแบบพวก เอส แอนด์ พี อะไรสักอย่างบ้างแบบเนี้ย
ใช่มั้ง
หรือไม่ก็เซอร์เลสหรืออะไรประมาณเนี้ย
จำไม่ได้แล้วหนูว่า
แล้วต้มตำเขาอร่อยไหมล่ะ
พอเจอเราก็เลยอยากกินเดี๋ยวชิมกำลังจะชิมดีๆ ก็ดีรสชาติถูกใจเราเลยอ่ะเปรี้ยวหวาน แล้วเราสั่งไม่ใส่พริกไม่ใส่กระเทียมนะขอไปด้วย คนที่ชอบกินแซ่บๆอาจจะขัดใจนิดนึงอืมนั่นแหละ
แต่ว่าเขาตำดีนะเหมือนไม่ได้เอาเอาน้ำยำมาราดเส้นอ่ะ
อืมเขาตำลงไปเลย
เหมือนตำเส้นไปด้วยฮะ
คือเราไม่ชอบเลยอ่ะส้มตำที่แบบ
แยกน้
เส้นฟูๆแยกแล้วแบบแค่ราดอ่ะแล้วมันจะเส้นมันจะยังแข็งๆอ่ะ
ำอืม
เส้นมันไม่ได้รับการตำอ่ะเราชอบแบบตำแล้วให้มันสลดสลดแบบเนี้ย
แล้วดูมีเครื่องเยอะอันเนี้ยใช่ไหม
อืมอร่อยมาก อืม
กี่คะแนน
ให้สิบเลยแต่ว่าหมูไม่ค่อยชอบหมูสับเท่าไหร่มันเหนียว
อ่ะเดี๋ยวกินต่อกันแล้วเดี๋ยวมาให้คะแนนเขาเรียกอะไรมาเลือกจานเด่นกันนะวันนี้
ใช่อุ้ย แล้วมากันสองคนแล้วดูสั่งเดี๋ยว เยอะมาก อ่าค่าเสียหายวันนี้หกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็คืออ่าอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแหนมเนืองเล็ก แล้วก็จะมีบั่นหอยหมูย่างเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ขนมจีนหนึ่งร้อย อ่าข้าวมันส้มตำหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็อะไรอีกนะ กุ้งพันอ้อยเท่าไหร่นะ
เก้าสิบ
อะไรสักอย่างลืมละเออ
แปลว่าราคาถูกนะ
ราคาถูกก็กิน
กินสองคนแล้วอิ่มอิ่มแป้เลย
ก็กินหมดตอนนี้อิ่มมาก แล้วก็จะแบบเออของแม่เนี่ยจะเหลือหมูฝอย เพราะว่าหมูฝอยแล้วว่ามันเหนียวไปหน่อย กินยากเคี้ยวยากนะคะแต่มันกรอบกว่านี้จะดีมาก
แล้วก็ราคาไม่มีบวกบวกใช่ไหม
ไม่มีไม่มีแล้วก็อ่าผักสดดีผักเหลือเยอะ <laughs> แล้วก็ให้เยอะไงแล้วก็ตำหมูป้าบอกว่ามันไปหน่อย ก็เลยตัดมันทิ้งซะเยอะเลยเนี่ยดูดิ
อืมคือป้าจะบอกว่าร้านเนี้ยตอนสมัยก่อนเนี่ยป้าไปให้เป็นร้านเวียดนามอันดับหนึ่งเลยนะ
อืม
แต่ว่าเวลาผ่านไปโตขึ้นเราไปกินร้านอื่นมากขึ้นนะ
ก็เจอที่อื่นอ่าก็
ใช่ สำหรับว่าวันเนี้ยนะเส้นหมี่หมูย่างที่เมื่อก่อนป้าให้อันดับหนึ่งวันนี้รู้สึกว่าอร่อยนะแต่ว่าหมูมันมันไป
มันไปหน่อยเออแก่แล้วกินมันไม่ไหวเมื่อก่อนป้าชอบมากมันมัน
พอเริ่มแก่มันจะกินมันไม่ค่อยได้ใช่ เมื่อก่อนชอบมาก
ป้ากินมันกับป้าเหมามันเรียบอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ไม่เอาแล้วไง
อืม มันจะไม่ได้ปลาให้กี่คะแนนเนี่ยตอนแรก ตอนนี้เหลือให้เก้ากันใช่ไหม
สิบหรอ เออเพราะว่ามันเยอะไปหน่อยใช่ไหม
แต่ ใช่แต่ก็อร่อยถ้าใครชอบมันได้
อืมก็
แล้วก็อย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มไอ้แครอทเนี่ยมาเอาหวานไป
หวานไป หวานไปสำหรับเรา
ถ้าของโคมังเวะจะอร่อยกว่า
เออแล้วว่าถ้ามันให้มันหวานลดลงหรือให้มีความเปรี้ยวมากมากกว่านี้หน่อยอะอาจจะชอบมากกว่านี้
ใช่เพราะกินไปเยอะๆไปเยอะมันจะเลี่ยน
ใช่ กินน้ำจิ้มเยอะแล้วจะรู้สึกว่าหวานไปหมดเลยเนี่ย
อืมตอนนี้เดี๋ยว
ตอนแรกที่เราป้าถามว่าจะให้อะไรอันดับหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก็ ตอนแรกให้อันนี้หนึ่งจีจะเปลี่ยนเปลี่ยนใจละเป็นข้าวมันส้มตำเออก็รู้สึกชอบมากกินหมดเลยเห็นไหมข้าวมันอ่ะอันนี้ให้ที่สองละกันแต่ว่ามันหวานมันหวานไปหน่อย
อ้าวทำไมอ่ะ ปลาให้อันเนี้ยอันดับหนึ่ง อันเนี้ยคือมันไม่ค่อยเห็นที่อื่นมีมั้ยไม่ค่อยเห็นเลยเนอะ
ที่มาเรียมีนะเราว่า
หรอ
มีไหมมี
แล้วมากินแล้วมันสดชื่นเนี่ยมันมี
เอออันนี้เออองค์ประกอบดีแต่ว่าแค่มันหวานไปหน่อยแค่นั้นเอง
ผักเยอะ อืม
อืม
แล้วก็อันดับสองมาให้กุ้งพันอ้อย
เออกุ้งมันทอด
กุ้งพันอ้อยแปลว่าอร่อยมันมีสามเกลือมันหอม
เออ เออนั่นแหละเป็นเพราะมันมีกระเทียมเราเลยแบบว่ามันกระเทียมเยอะไปหน่อย
อืม
แหนมเนืองเฉยๆ
แหนมเนืองกลับมา
แหนมเนืองดีมากแต่ว่ายกเว้นน้ำจิ้มที่มันแบบเออ อยากให้มันลดลดยังไงนะหวานกว่านี้ใช่ป่ะให้ให้มันมีความรสชาติหวานกว่านี้
อืม ใช่แต่โดยรวมก็ถือว่าดีราคาถูกแล้วก็เป็นร้านลับสำหรับคนแถวนี้ถ้าเผื่อว่าใครอยู่ใกล้ๆแบบหลักสี่วิภาวดีอะไรเนี้ยก็แวะมากินได้อืม
ก็มาชิมก็ได้ราคาไม่แรงเขาเขามีอย่างอื่นมันมีอีสานมีอะไรลาบเลิบอะไรก็มีอาหารไทยอะไรก็มีแม้ว่า <clears throat> แม่จำได้ว่าตอนกลางวันน่ะจะคนเยอะเพราะว่าแบบมีออฟฟิศอยู่แถวนี้ไงแบบวันธรรมดานะหมายถึงวันธรรมดา
อืม
โอเคค่ะลากันไปก่อนนะคะกับร้านลองดูบ๊ายบาย